นครศรีธรรมราช สายบุญห้ามพลาด เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ กราบขอพรพระธาตุศักดิ์สิทธิ์แดนใต้ สร้างกุศลยิ่งใหญ่ในชีวิต ขอพรไอ้ไข่วัดเจดีย์ให้ค้าขายมั่งมีโชคดีตลอดไป ขึ้นเรือบาทเดียวมาถึงตลาดร้อยปีปากพนังเลย ไปเมืองกันครับ นมัสการพระบรมธาตุวัดมหาธาตุรับพลังบวก ขอพรท้าวจตุคามรามเทพให้สมปรารถนา เที่ยวได้บุญ เที่ยวได้กิน เที่ยวได้ฟิน เที่ยวไทยรับพลังบวก รับพลังบวกจากธาตุดินที่จังหวัดนครศรีธรรมราช รักเมืองไทยมากก็ไก่ล้านตัว